ขั้นอย่างนี้ ลองเช็คตัวเองก็ได้ว่ามันเป็นอย่างนี้หรือเปล่าอืม
ครับ
คือประเด็นคือเราไม่จำเป็นต้องมานั่งคิดหรอกว่าจะต้องทำได้สมาธิไหมต้องเป็นอย่างนั้นต้องสงบอย่างนี้นั่งท่าได้อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ย แต่ลองให้เช็คตัวเองจะสังเกตได้ว่าสิ่งที่ที่ฟังมาเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย ไม่ได้มีรูปแบบในการทำอะไรมากมาย และก็ไม่ไม่มีใครมานั่งบังคับว่าต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้ถูกไหมอืมมันใช้เวลาอยู่กับตัวเองเยอะๆจะสังเกตได้ว่าบางคนเชื่อดิว่าคนฟังอ่ะบางคนจะรู้สึกว่านั่งเหม่อทำไมอย่างนี้นะทำไมไม่เป็นอย่างนั้น
อืม
ต้องเป็นอย่างนี้สิทำไมไม่เอาตัวเองไปเดินจงกรมทำไมไม่นั่งสมาธิอืมลอง checklist อย่างนี้นะ เมื่อไหร่ก็ตามเราอยู่ที่ไหนก็ตาม หรือว่าตอนไปปฏิบัติลองเช็คดูหนึ่งตอนที่จังหวะที่เราทำอะไรก็ตาม จะเดินบิณฑบาตก็ตาม จะฉันก็ตามล้างบาตรก็ตามอะไรก็ตามเนี่ย มันมีความรู้สึกว่าใจมันไม่ห่อเหี่ยวอะใจมันรู้สึกชุ่มชื้น รู้สึกสดชื่นไหมไหม
รู้สึกสดชื่นนะ
นั่นแหละ นี่คือประเด็นแรกเลยว่าต้องสดชื่น
มันมันรู้สึกว่ามันไม่ได้มีอะไรที่มาแรงต้านที่แบบว่าเราไม่อยากทำ
เออเออ มันไม่รู้สึกร้อนรน ไม่รู้สึกแห้งเหี่ยว แต่มันรู้สึกมันสดชื่น ธรรมชาติมันเอื้อด้วยแหละใช่ไหมก็เป็นที่โรมานีนะสดชื่น พอสดชื่นมีแล้วหนึ่ง พอสดชื่นเสร็จแล้วอ่ะบางทีเราทำอะไรสักอย่างแล้วรู้สึกเต็มอิ่มกับมัน เต็มอิ่มกับมันรู้สึกรู้สึกพอละ แค่นี้กำลังดีสบายพออิ่ม อิ่มแบบพอดีพอดีอ่ะ เออ เดินก็อิ่ม พอดีแล้วมากกว่านี้เมื่อย <laughs> อ่า ฉันก็ เออ พอดีพอดีกำลังรู้สึกอิ่มพอดีพอดี นอนก็อิ่มพอดีพอดี โอเคไหมอ่า นั่งเหม่อลอยก็อิ่มพอดีพอดี ประมาณเนี้ยมันจะมีความอิ่มเข้ามาไหมอืมพอมีความรู้สึกสดชื่นในใจ มีความรู้สึกอิ่มในใจ มันไม่โหยหา ความโหยหาที่แบบ อยากได้มาตอนนี้ อยากดูโทรศัพท์ตอนนี้มันเริ่มหายไปเห็นไหมอืมมันสามารถอิ่มได้โดยไม่ต้องทำอะไรเลย สองอันนะอืมอันแรกคือรู้สึกสดชื่น สองรู้สึกอิ่ม
อือฮึ
สามรู้สึกสบายสบายโล่งๆ มันโล่งๆอ่ะ มันสบายสบายอ่ะ มันมันจะสุขมากไหมก็ไม่แต่มันโล่งๆอ่ะ มันรู้สึกไม่ไม่ระแวง ไม่รู้สึกต้องระวังอะไร เพราะมันโล่งๆใช่ไหมไม่ต้องมานั่งระวังว่าเฮ้ยเดี๋ยวใครจะตามงาน เฮ้ยเดี๋ยวมันจะอย่างนู้นเฮ้ยเดี๋ยวมันจะอย่างนี้ มันจะโล่งๆสบายๆมีไหม
อืม
แหม
ครับ
พอเรารู้สึกโล่งสบาย การที่เราจะไปโฟกัสอยู่กับอะไรสักอย่าง เช่นบอกว่าสวดมนต์ เฮ้ยทำไมสวดได้อะใช่ไหมทำไมมันอยู่กับมันได้สองชั่วโมงใช่ไหมทำไมนั่งสมาธิแล้วมันทำได้ห้านาที อืม เห็นไหมเนี่ยชุ่มชื่นหัวใจ มีความอิ่มใจ มีความสบายใจ และสามารถตั้งมั่นอยู่กับมันได้ใช่ช่วงระยะเวลาหนึ่ง นี่คือคุณสมบัติที่มันต่อเนื่องกันมา มีไหม
อาจจะไม่รู้ตัวหรือเปล่ามีแต่ว่ามันมี feel มาครับ
อ่าใช่แต่เราไม่ได้ตั้งใจหรือบังคับทำให้มันเป็นไง อืม เพราะฉะนั้นอย่าคิดนะว่าการปฏิบัติธรรมมันจะต้องมีแบบหนุ่นหนึ่งสองสามสี่ห้าแต่มันต้องเช็คว่าใจเราอะสัมผัสกับเรื่องพวกนี้หรือเปล่า โอเคไหม พอสัมผัสถึงขั้นแบบมีสมาธิแล้ว เราจะเริ่มสัมผัสสิ่งต่อมา อันนี้พูดไปเรื่อยๆนะ พูดไปเรื่อยเผื่อลองดูแล้วเช็คตัวเองว่า
ครับ
เราไปสัมผัสถึงตรงไหนละอืมพอเริ่มมีสมาธิเรารู้สึกว่าเออมันตั้งมั่นอยู่ไปสักอย่างได้แล้วถัดมาจะเริ่มรู้สึก เราจะเข้าใจและเห็นบางอย่างตามความเป็นจริงมากขึ้น ไม่ได้เห็นตามที่เราต้องการ เช่น รู้ว่าแม่เป็นแบบนี้
อ
ก็แม่เป็นแบบนี้
ื มอืม
ถูกไหม ไม่ได้แบบว่าทำไมแม่ต้องเป็นอย่างนั้น แม่ควรจะเป็นอย่างเงี้ย มันก็จะดีขึ้นใช่ไหมนึกตามตามออกใช่ไหม
อ่ะอ่ะที่แบบว่าอ่ะเรื่องเนี้ยที่แบบว่าแม่เป็นอย่างนั้นอย่างเงี้ยคืออ่าส่วนหนึ่งคือเหมือนคำพี่บีขึ้นมาด้วยพี่
อืม
ที่ก่อนที่จะไปบวชนะครับที่พี่บีบอกกับผมเรื่องเนี้ยนั่นแหละแล้วก็เหมือนกับย้อนเข้ามาเออแม่ก็เป็นแบบนั้นก็เลยแบบว่าเหมือนมาจับ
ใช่
เออก็เลยไม่หงุดหงิดใส่พยายาม
อ่านั่นแหละ มันก็จะเริ่มรู้ทุกอย่างตามเป็นจริงมากขึ้น ทำไมลิงมันดุมันเป็นอย่างนี้ เราก็ไม่เคยเห็นมีปัญหากับมันนี่ เพราะเราเข้าใจว่าก็มันนิสัยเป็นแบบนี้ ถูกไหมเออนกยูงมันชอบกินโดนัท <laughs> นี่มันก็คือความจริงที่มันชอบกินอ่ะ
ครับ
เราไม่เห็นจะต้องไปเดือดร้อนเลยว่ากินโดนัททำไม ทำไมไม่กินอย่างนั้น เพราะความจริงมันเริ่มปรากฏใช่ไหมว่าเนี่ยเห็นไหมว่าใจพอมันเริ่มเป็น step เงี้ย เราจะเริ่มเห็นความจริงมากขึ้น พอเห็นความจริงมากขึ้นเราจะมี step ต่อดูดิว่ายังถึงตรงนั้นอยู่ป่ะนะ ถ้าไม่ถึงไม่เป็นไรนะ
ครับ
อืมพอเรารู้ตามความเป็นจริงแล้วรู้สึกว่าเราไม่อยากจะไปบังคับอะไรแล้วว่ามันเบื่อ มันเบื่อที่จะต้องมาบ้างบังคับว่าแบบ อืม ช่วยเป็นอย่างนี้เหอะอะไรอย่างเงี้ย มันจะเริ่มแบบ เออ สมมุติแม่อย่างเงี้ย เริ่มเข้าใจแม่จะเริ่มรู้สึกว่า ก็ไม่อยากบังคับแม่ เหนื่อยอะขี้เกียจอะไรเงี้ย แล้วรู้สึกว่าเออ มัน มันเริ่มเหนื่อยหน่ายกับการที่จะต้องมานั่งพยายามบังคับให้ใครมาเข้าใจเรา
อืม
เริ่มไม่เอาละ ไม่เข้าใจ <laughs> ก็เรื่องของมึง ประมาณเนี้ย เข้าใจก็เข้าใจ ไม่เข้าใจก็เรื่องของมึง มันจะเริ่มมีความเหนื่อยหน่าย แล้วก็รู้สึกว่าเราไม่อยากจะไปยึดกับอะไรมากมาย มันจะเริ่มคลายมันออก สบายๆ คลายออก รู้สึกว่าอยู่ก็ช่าง ไม่อยู่ก็ช่าง ได้ดีมากขึ้น ก่อนหน้านี้มันอาจจะแบบว่าไม่ได้ยังไงก็ต้องอยู่ อย่างเงี้ย ตอนนี้รู้สึกว่า อ่ะ ไม่อยู่มันก็คงลำบากเว้ย แต่มันก็อาจจะมีหนทางของมันเว้ย อะไรเงี้ย คือคลายออกมากขึ้นไม่แน่นมากอะ นึกภาพตามออกไหม นึกภาพตามออกไหม พอมันคลายเสร็จแล้วเรารู้สึกว่าเป็นไปได้ถ้าถัดจากนั้นนะ เราก็จะเริ่มหลุดแล้ว หลุดแบบประมาณสมมุติเฉยๆนะ อันนี้น่าจะยังไม่ถึง ประมาณว่าออกก็ออก ประมาณนี้นึกออกไหมอืม
ครับ
ออกก็ออก อยู่ก็อยู่ เออ คือหลุดมาแล้วจากการที่ต้องยึดว่าต้องเป็นอย่างนั้น ต้องเป็นอย่างนี้ มันจะเริ่มหลุดออกมา หลุดเสร็จแล้วเนี่ย มันจะรู้สึกถึงอิสระบางอย่าง มันจะรู้สึกว่ามีให้พึ่งพาก็ดี ไม่มีให้พึ่งพาก็ไม่เป็นไร แล้วจะมีสัมผัสหนึ่งที่สัมผัสได้ก็คือรู้สึกสงบ แล้วมันเย็น สบาย ตกงานก็สบาย <laughs> เออ แบบมีงานก็ดี อะไรอย่างเงี้ย จะไม่ร้อนรนมันจะสงบแล้วมันเย็น แล้วก็จบหมดแล้ว ที่พูดไปทั้งหมดเลยเนี่ย มีเกินครึ่งไหม
น่าจะประมาณอ่าก่อนสัก อันนี้อ่าอันท้ายสุดอันรองท้ายน่าจะช่วงก่อนอันรองท้ายครับน่าจะน่าจะ
อ่า
feel นั้นครับพี่บี
อ่านั่นแหละ นั่นคือ process ทั้งหมดของการปฏิบัติธรรมที่มันเกิดขึ้นกับใจหรือจิตของเรา ถ้าเราสัมผัสอย่างนี้ได้ตาม step หมดเนี่ย มันจบเด้อ มันไม่ได้พิสดารอะไรเลยเห็นไหม มันไม่มีตรงไหนเลยที่บอกว่าต้องนั่งขัดสมาธิ
อืม
มันไม่มีตรงไหนเลยต้องเดินอย่างนั้น ต้องทำแบบนี้ ไม่มีเลยนะ อืม อันนี้คือสภาพของใจที่มันไปสัมผัสแล้วมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ เอาชื่อเท่ๆ เอาไปเท่เฉยๆ <laughs> ชื่อที่ไม่มีความจำเป็นต้องจำ อืม อารมณ์แรกคืออะไรอะ อารมณ์
ปราโมทย์ค่ะ
ปราโมทย์คือความชุ่มชื่นหัวใจ รู้สึกชุ่มชื่นรู้สึกไม่แห้งเหี่ยว
อืม
รู้สึกดี อ่ะ ถัดมาอันที่สอง
ปิติคือความอิ่ม
ปิติ อิ่มใจไม่โหยหา ไม่ได้แบบอยากได้อะไรอีกอย่างเงี้ย ณ เวลานั้น อ่ะ สาม
รู้สึกสบายและปัสสัทธิ
เขาเรียกว่าปัสสัทธิ คือโล่งสบายสบาย สี่เวลามันรวมกันได้แล้ว มันเป็นสมาธิ
สมาธิ
อ่ะ อันนี้ยากแล้วนะ ถัดจากสมาธิความรู้สึกที่รู้ตามความเป็นจริงอ่ะ เริ่มแบบไม่อยากบังคับอะไรอ่ะ สิ่งนั้นเรียกว่า
ใช้อุเบกขาไหม
เราก็คิดว่าอุเบกขาแต่เราอ่านโพยแล้วไม่ใช่
ไม่ใช่
วิปัสสนา
เออ แต่มันเป็นแค่ชื่อนะ ชื่อเรายังจำไม่ได้เลย มันเป็นยะถา มีคำว่ายะถา
อ๋อยถาตัม
ยถา
ยะถาภูตญาณ
ภูต
ย
ญาณ
ทัศนะ
ถาภูตยา
ทัศนะ คือการเข้าไปเห็น
คือญาณหรือปัญญาที่เห็นตามความเป็นจริง อันนี้เราเท่เฉยๆนะ
อืมไม่ ครับ
เท่เท่เนี่ยเท่
ไม่จำเป็นต้องจำอะไรนะ เออ มันคือญาณหรือปัญญาที่รู้สิ่งต่างๆตามความเป็นจริง อืม คือรู้ธรรมชาตินั่นแหละ ถัดมาเรียกว่า
นิพ
นิพพิทา
พิทายานเริ่มรู้สึกว่าเบื่อหน่ายและ
นิพพิทาคือความหน่ายออกอ่า อ่า แล้วก็พอหน่ายและคลายออกเขาเรียกว่าวิราคะ
พร้อมจะสละและ
จากวิราคะต่อ
นิพพิเออเป็นนิพพานไหน
มันจะเกิดความหลุดออกมาคือวิมุตติ
วิมุตติหลุดพ้น
อ่า ต่อด้วยวิสุทธิ แล้วก็มีความสงบสันติ และจบสุดท้ายรู้สึกเย็นสบายเขาเรียกว่านิพพาน
นิพพาน
แปลว่าเรานิพพานได้ตลอดเวลา นิพพานเล่นๆ นิพพานขำๆ นิพพานชั่วครั้งชั่วคราว นั่นแหละนิพพาน อันนี้คือเหมือนเอาทฤษฎีใส่เข้าไปด้วยจะได้แบบเผื่อฟังแล้วก็แบบเออมันคืออะไรที่ที่เล่ามาทั้งหมด แต่ที่พูดไปทั้งหมดก็คือที่ที่เล่าให้ฟังนั่นแหละว่ามันเกิดความชุ่มชื่นหัวใจ อิ่มใจ เกิดความสบาย เกิดรู้สึกมันโฟกัสของมันได้ มีความหน่าย มีความเบื่อหลุดออกอะไรก็ว่าไป คือ step ทั้งหมดจนถึงนิพพาน
อ
อืม
ื มคือเมื่อก่อนอ่ะก่อนที่แอมจะมาเหมือนก่อนที่พี่จะมาฟังพี่บีพูดนะ
ครับ
คำว่านิพพานมันดูยิ่งใหญ่มาก
อืม
มันดูยิ่งใหญ่มันดูแตะต้องไม่ได้มันดูเข้าไม่ถึงเลยอะแต่ว่าพอฟังอย่างเงี้ยจริงๆก็เคยได้ยินมาคำหนึ่งเหมือนกันค่ะคำว่านิพพานชั่วขณะอันเนี้ยคืออะไรคะ
เนี่ยแหละ มันคืออย่างนี้แหละ เมื่อไหร่ก็ตามเราไปสัมผัสได้ถึงความเย็นเป็นประโยชน์ สงบสุข โดยที่ไม่รู้สึกยึดกับอะไรอย่างเงี้ย มนุษย์ทุกคนเคยนิพพานหมด
อ่า
เออ ชั่วครั้งชั่วคราวเล็กๆน้อยๆ อะไรที่เรารู้สึกจัดการกับมันได้ บางคนก็ใช้คำว่าปลงกับมันได้ อยู่กับมันได้ เข้าใจมันได้อะไรอย่างเงี้ย มันจะรู้สึกแบบ อืม ก็ ก็มันก็เป็นอย่างนั้นแหละอะไรอย่างเงี้ย ก็เล็กๆน้อยๆก็ทำได้ อืม
ฟังอย่างนี้รู้สึกมีกำลังใจนะ
อ่า
ไม่ถึงว่าไม่ถึงว่า <laughs> เมื่อก่อนมันดู
เคยได้ยินไหมคำว่าเคยได้ยินนิพพานไหม
เคยได้ยินนิพพานครับแล้วก็เหมือนพี่แอมเลยเออ
รู้สึก ไกลเลยเนาะ
ใช่ไหม
ดูมัน
เอ้ยไกล
มันดู
จะ
มากเลย
แต่ต้องไม่ได้อะ
ไปถึง อ่าครับใช่
ดูเหมือนไม่ถึงด้วย
เพราะปกติเขาบอกว่ามันเป็นจุดที่สูงที่สุดของ
อ่
ใช่
ศาสนาแล้วนะคือ
า
ใช
ความหลุดพ้น่ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ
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 แต่พอ
มันเข้าใจยาก
มันไกล
ฟังอย่างเงี้ยรู้สึกก็มีกำลังใจขึ้นมานิดนึงแล้วนิดนึง